เดี๋ยวพอดีเอาใหม่
เอาใหม่มาดิ
ถ้าสมมุติว่า ถ้าไม่สมมุติอะทุกคนที่ดูในไลฟ์เนี่ย เวลาอกหักแล้วอะ จะไปปรึกษาใครก่อนเป็นคนแรก แล้วจะปรึกษาคำถามเขาว่าคำถามอะไร
ส่วนใหญ่
สมมติอกหักอะแต่ทำไปปรึกษาใครคนแรก
ส่วนใหญ่ไม่ปรึกษาหรอก ส่วนใหญ่จะไอ้นี่
อ๋อไม่มีเพื่อน
มันจะเงียบมันจะซึม
อะไร
ส่วนใหญ่จะ
ไปเองแล้วเพื่อนจะคนรอบข้างก็จะเห็น
ถามทีละคนปัง
นั่นแหละ
เวลาอกหักปังทำไงครั้งแรก
อยู่คนเดียว
จัดการความรู้สึกยังไง
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว แล้วปรึกษาเพื่อนไหม
อืม
ไม่กล้าปรึกษาหรือยังไง
ถ้าแบบมาถามเนาะถ้าแบบมาถามว่าเฮ้ยมึงเป็นไง
เออ
เป็นไร
วะอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมมึงอย่างเงี้ย
หรอ
ถ้าแบบว่าให้เลยมาบอกเลยอะคงไม่บอก
มันก็เศร้าคนเดียวดิ ป้ายังไม่ถึงคำถามป้าเดี๋ยวก่อนเลย <laughs> ป้า inner ถามน้องก่อนน้องเป็นไงทำไม
คนเดียว
อยู่คนเดียวอะ แล้วจัดการความรู้สึกตัวเองไง
ก็อยู่เฉยๆมันก็ไม่ต้องคิดอะไรไง
จริงเหรอ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ที่เป็นคนเป็นใช่
ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งคิดถึงเขาไหม
ไปทำอะไรบ้าง
โอ้ยหนูทำงานนี่
ไม่
อย่าเพิ่งป้า <laughs> ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งไม่คิดถึงเขาเหรอ
ไม่ค่ะ
อ้าวเพราะเวลาเราอยู่คนเดียวเราก็จะมีแต่เรื่องเขาอยู่ในหัวนะ
เออเราก็ดูอะไรที่เราชอบไง
นี่
แล้วร้องไห้ไหม ก็
เราเป็นคนเซนซิทีฟอยู่แล้วก็ร้องไห้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
อ๋อก็ร้องอ๋อโอเคโอเค
ยิ่งดูซีรีส์ยิ่งร้องไห้นะ
เออ โอ้โห
แม่งเหมือนกูเลยตรงกัน
โอ้ในนี่มีแบบแม่ด้วยเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย กอดขวดเหล้า
แม่ไม่
เราผิดอะไรอ๋อเราผิดอะไรฮะ
แม่ไม่มีแฟน
ป้าล่ะตอนอกหักทำไง
ไม่ทำไงอ่ะ
ทำไง
เนาะ
ไม่ทำไง
ทำอะไร
เฉย
เฉย
ไม่ร้องไห้เหรอ
ๆไปเที่ยวเพื่อน
เฉยๆ
ก็ต้องร้องไห้
ถ้าแบบ เขาเรียกอะไรเพื่อนมาถามเนี่ยเออก็เล่าให้ฟังว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
น้องขอน้ำก่อน
แล้วจัดการความรู้สึกตัวเองยังไง
ไม่ทำไงนะเพราะว่ามันไม่ตายอ่ะ
แล้วไม่ลืมเขายังไงใช้วิธีอะไรที่
อืม
move on จากเขาอะ
ลืมเหรอมันก็ไม่ได้ว่าลืมหรืออะไรก็แต่มันก็ไม่ได้แบบ ก็ต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่อะไรหรอก
ไม่อะไรนี่คำว่าไม่อะไรนี่คืออะไรทุกครั้งนะ
ไม่อะไรก็คือไม่เดือดร้อนฉันก็ใช้ชีวิตประจำวันของฉันได้
ค่ะป้าไอ้คำว่าไม่อะไรไม่เป็นไรไม่รู้สึกอะไรแต่ข้างในมัน
มันรู้สึกแหละบางทีแบบหมายถึงว่า เหมือนบางทีไปเจอเหตุการณ์นี้เออเราก็นึกมันก็
ภาพจำภาพจำ
เออแวบขึ้นมาแต่มันไม่ได้อะไรไง
มีร้องไห้บ้างไหม
ยังไม่ถึงคำถามเธอ
ร้องไห้เหรอไม่มีป่ะ
ไม่เคยร้องไห้กับความรักเลยเหรอ
เหรอ ร้องสิ
อกหักอะไม่ร้องหรอกแต่แบบหมายถึงว่าจะบอกเลิกอะคือก็แบบ
เอออกหัก หรอ
มันใช้เวลาอีกนานที่จะบอกเลิกอะ
แล้วปกติเราเป็นคนบอกเลิกเขาหรือเขาบอกเลิกเรา
เหมือนเราร้องไปแล้วหลายรอบอะพอเรา บอกเลิกเลยก็คือจบ
นี่เธอไปบอกโลกเขาเลิกเขาเหรอ
เออ
อุ้ย
ไม่คนบอกเลิกมันมีอยู่สองอย่างคือบอกเลิกเพื่อให้เขาไปเจออะไรที่ดีกว่าแต่ตัวเองอะเจ็บแต่
ใช่ดีกว่าแบบแต่
อ๋อ
ตัวเองอะโคตรเจ็บ
คือเราอะทำคือมันร้องไห้ไปเองหลายรอบแล้ว
เออ
อ๋อเหมือนแบบอันเนี้ยรอบเนี้ยกูร้องเพื่อ
หลายรอบแล้วพอ เราบอกจริงๆก็คือกูไม่ร้องแล้ว
เออ
ร้องเพื่อทำใจรอแล้ว
แต่บางคนที่บอกเลิกก็แม่งมีคนใหม่
ๆอืมใช่ไหม
นั่นน่ะนะเสื้อขาว
ใครวะอะไรเอาใหม่ดิ กูเหรอ
<laughs> เธอล่ะ
อะไรคำถามว่าอะไรนะ
ถามว่า move on กับความรู้สึกยังไง
ถ้าโดนบอกเลิกเหรอ
ถ้าโดนอกหักอะ
เอาอกหัก
ไม่เกี่ยวกับโดนบอกหรือไม่บอกอะถ้าอกหักอะจัดการกับความรู้สึกยังไง
ก็ เล่าให้เพื่อนฟังมากกว่าส่วนใหญ่
ผมนึกว่ากินเหล้า
เล่าให้เพื่อนฟังเล่าให้
เออ
เหล้า
เพื่อนร่วมงานฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
อ่ะหันหน้ามันสิ เล่าให้เพื่อนร่วมงานฟัง
เออ
มันก็ต้องเล่าว่า
แล้วมันผ่อนคลายกับความรู้สึกใช่ไหม
เอาที่เขารู้จักนะว่าเออเราคบคนนี้เป็นแฟนอะไรเงี้ย
ใช่ จะต้องเล่าให้คนที่เขารู้ว่าเราคบกับใคร
เออ
ว่าแบบเฮ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ว่ะอะไรเงี้ย
แล้วจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง
ส่วนใหญ่ก็อยู่กับตัวเองนี่แหละ แล้วถ้าไปอยู่กับคนอื่นได้ก็ไป
อืม
อยู่กับมึงบ้างอะไรบ้างเงี้ย
เอออยู่กับมึงบ้างอยู่กับคนนู้นบ้างคนนี้บ้างไปเรื่อย
อ่ะปังมี่แล้ววิธี move on ของปังทำไง คือมันกลับมาไม่ได้แล้วอะน้องอย่าร้องไห้อย่าเพิ่งใจเย็น
ถามแผลสดปะเนี่ย
ไม่มี
เออเหมือนแผลสดเลยอะ
ไม่มีมันเป็นตาดินชัด
เออ เป็นไงทำไง move on อะ
ผมแห้งแล้ว
ไม่รู้สิ
ทำไงให้ลืมเขาอะตอนนี้ลืมไหมหรือว่ายังไม่ลืมหรือก็ยังคิดถึงอยู่แต่ไม่ได้นึกถึง
ไม่ได้นึกถึงใคร
ๆวันนี้เราความสุขไหม
ขอผ่านคำถามค่ะ
ง่าย
เออหนู
ไม่เรื่องไง
เอาป้า
อยู่กับตัวเองไง
move on ยังไง ที่มาอยู่ในสถานะแบบไม่ต้องรู้สึกอะไรกับใครเลยอะ เฮ้ยมัน สี่ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะร้านเขาปิดแล้ว
ว่าอยู่เนี่ยพี่นาทีละ หมายถึงว่า move on
move on ก็คือการที่เราลืมเขาอะเราทำยังไงจนถึงวันเนี้ยที่เราลืมเขาได้อะ
มันไม่เชิงว่าลืมหรอกแต่ว่าเหมือนเรา มันมีจุดสนใจอื่นมามากกว่า
อะไรขับรถ
มันก็เลยมันก็เลยแบบว่าเราไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแล้วไงก็คือหยุดก็คือหยุดไปเลยตรงนั้นแค่นั้นแต่ว่าเราไปสนใจกับจุดตรงนี้เราก็จะไปหาตรงนี้แทนอะไรเงี้ย
ก็จะทำให้เราไม่ต้องนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องความทรงจำพวกนั้นมันก็จะจางหายไปเรื่อยๆแต่ก็ยังนึกถึงอยู่อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเธอล่ะ วิธี move on เธอทำไง
ก็เหมือนกันนั่นแหละมันไม่ได้ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆไงจากเมื่อก่อนที่แบบเคยกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งพอเลิกกันไปอ่ะมันก็จะไม่ได้กินข้าวด้วยกันทุกวันแล้วใช่ไหมมันก็เริ่มใช้ความเคยชินว่าฉันเริ่มอยู่คนเดียวเริ่มนี่นี่คนเดียวเหมือนว่ายน้ำอ่ะเหมือนที่เธอไปว่ายน้ำ
เหมือนยังไง เออ เออเออ
ถ้าว่ายน้ำทุกวันมันก็จะทำได้แต่วันหนึ่งที่ไม่ได้ว่ายมาสักเดือนหนึ่งกลับไปว่ายมันก็เริ่มไม่ได้แล้ว
เออ
เออเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วอีกคำถามอย่างสมมุติเธอมีความรักครั้งใหม่กับเราเงี้ย
อืม
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราแบบเฮ้ยต้องเลิกกันว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเวลา บอกมันไป
อ่ะคำถามปางก่อนแล้วกัน
บอกมันไป
ไม่มาถึงวันมาทานยัง
สมมติว่าเราคบกับคนคนนี้อยู่เงี้ย
อืม
แล้วเรามีคำถามต่อไปไหมว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องเลิกกับเขาว่ะ
อืม มีไหม <laughs> ไม่มี
ถ้าวันหนึ่งเราเลิกมันต้องมีอะ มีไหม
อ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อ่ะป้ามีไหม
มีดิ
อืม
แต่แบบว่า แต่ในกรณีของพี่คือ
แล้ว
มันเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรวะ เหมือนรักด้วยบวกสงสารด้วยเราก็เลยแบบเวลาคิดที่ว่าจะเลิกกันเนี่ยคือยังไงอย่างน้อยก็คือชีวิตเขาต้องดีขึ้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันขัดกับอันนี้ไหมแบบเวลาสมมติว่าแล้วถ้าเราคิดว่าเราคบกับคนคนนี้แล้ววันหนึ่งมันจะมีจุดจบ มันจะมีคนมันจะมีอยู่ประโยคนึงที่บอกว่า แล้วจะมาคบกันทำไมในเมื่อวันหนึ่งก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีจุดจบของการเลิกกัน
มันดับตรงไหนอะ
ไม่หรอกมันก็ไม่ได้
มันดับมาได้
มันไม่ได้คิดถึงปลายทางไงแต่แบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือมันจะประคองกันไปเรื่อยๆมากกว่าไง นึกออกปะ
เธอ
หืม
เอาอย่างเธอกับเราเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสหรอกมันก็คือแบบเอ้ยวันหนึ่งมันก็ต้องเลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราถึงคิด
ไม่เคยคิด เพราะว่า เราไม่เคยคิดว่าจะเลิกเว้ยเราจะคิดก็ต่อเมื่อไม่ไหวแล้วจริงๆมันแบบฟังเส้นสุดท้ายที่แบบว่า
แต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว
เมื่อตอนแรกๆอ่ะคือมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ อันนี้ยังทนได้อันนี้ก็ทนได้อันนั้นก็ได้แสดงว่ากูมาได้เรื่อยๆกูประคองไปได้เรื่อยอยู่แล้ว
มันเหลือฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะของมึงอ่ะมันเหลือฟางเส้นสุดท้ายแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม แต่วันนั้นอ่ะกูไม่ไหวจริงๆวันนั้นอ่ะ
เปลี่ยนคำถาม เช็คบิลยัง
ไปเช็คบิลดีกว่าเช็คบิลดีกว่า
มึง กลับหน้าไปหาตัวเองแล้วก็ถามตัวเองบ้าง
ว่า ถามว่าอะไร
มึงคิดว่ามึงจะได้โสดไหม
ไงต้องถามว่า
มึงคิดว่ามึงจะได้โสดไหม
ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะได้โสดอยู่มั้ง
เออ
คิดว่าจะโดน
คืนบัตรโดเรมอนกูยัง เอาบัตรโดเรมอนกูมาคืนด้วย
ปันโดนได้ปะอิ่มยัง
คุณได้อะไรล่ะหอมเสื้อผ้ากันแล้วเด็ก
แพ็คของแล้วแพ็คของแล้ว
เราคบกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง
มันไม่ได้ทะเลาะแบบนี้มันไม่ได้
บางคนหนีกันออกไปนู่นนอกบ้านนู่นกันไปตามกันมาเลย
อย่าให้มันเกิดบ่อย
ก็ป่ามาช้า
มันจะเป็นความเคยชิน
อย่าให้มันเกิดบ่อย
มันไม่ใช่ความเคยชินตัว มันคือความไม่เข้าใจของกันและกัน
แล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าใจ
เราแค่ไม่เปิดใจให้กันและกัน
เพราะการไม่เข้าใจกันแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้มันเลยเลิกกันหลาย่คู่แล้วไง
ใช จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันยังรักกันอยู่แต่คือแบบมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของการ
เช็คบิลดิ
ดูไม่ว่า
คิดแบบนั้นป่ะ
ไป
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบตัวใช่เปล่า
ชั่ววูบอะไรล่ะอันนั้นน่ะฉันคิดดีแล้ว
ไม่ได้คิดดีหรอกถ้าคิดดีจริงๆนะนี่กอดเขาแค่ครั้งเดียวปุ๊บเขาแบบ
จะช่วยเหรอ
ปันถามว่า
เอาละทวยเลย
แล้วเหตุผลอะไรที่ฉันยังต้องอยู่ต่อ
ดูพี่จ๋า
แล้วเขาตอบตัวว่าอะไร
ที่โกงไม่เป็น
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาเรามีหลักฐาน แม่งไปค้นบัตรโดเรมอนวะ บอกนี่ไงที่เธอเขียนให้เราอ่ะ
เรายังดึงได้เรายังดึง
แต่เรายังไม่ทันได้ใช้พี่จ๋ามาเคาะก่อน ยังหาบัตรไม่เจอเลย
พี่ก็ไม่ยอมบอกอ่ะเออมันเงียบไปไงไม่ยอมบอกว่าพี่อย่าเพิ่งเข้ามานะอะไรเงี้ย
ไม่ให้อยากมาตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ เราเอาอะไรมาเอา
ไปแล้วนะคะเอ้ยเผื่อทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆเพราะว่าแต่ละคนมีทัศนคติมุมมองความรักที่แตกต่างกันออกไป
เกือบแล้วพี่นิวเกือบได้ตัดแขนทิ้งแล้ว
<laughs> พี่ดิวศักดิ์ใช่ไหมแต่ละคนเรามีความรักทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปสุดท้ายแล้วปลายทางก็คือ คนรักกันนั่นแหละค่ะแต่จะใช้วิธีในการตัดสินความรักเป็นแบบไหนแล้วก็ เท่าไหร่เดี๋ยวมาหารกันก็ได้ แล้วทุกคนล่ะคะพอได้ยินคำถามแบบที่มิลันถามไปอย่างเงี้ยทุกคนพอได้คำตอบในใจของตัวเองปะถ้าเปลี่ยนไปเป็นแบบมิ้นถามทุก คนแทนอะ แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนอะคำตอบทุกคนอะจะไม่เหมือนกันสักคนเลยเพราะเราอะ เราเขาเรียกว่าไง เราจะมีจุดยืนจุดความคิดเป็นของตัวเราเอง บางทีการที่เราไม่รับฟังคนอื่นเลยมันก็อาจจะทำให้เราหาทางออกไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรักมันคือทุกๆเรื่องไม่ว่าจะหน้าที่การงานไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตขอบคุณสำหรับสติกเกอร์เป็ดน้อยนะคะ ก็ถึงบอกอะค่ะเพื่อนแท้หายากแต่การเปิดโอกาสให้เรามีเพื่อนที่ สนิทไว้ใจมันจะทำให้ชีวิตเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ก็ ไปแล้วนะคะวันนี้ Miran_pan ก็ไปแล้วนะคะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ถอยคนละก้าวทุกอย่างจะไปได้ดีบางคนเลือกถอยแค่คนเดียวนะคะ
คนละก้าวก็จะเป็นพี่ตูน
บางคนเลือกจะถอยบางคนเลือกจะก้าวดังนั้นความรักมันก็ไม่สมบูรณ์นะคะ
พี่จ๋าเขาปลูกต้นไม้สีดำ
เพราะคนหนึ่งอยากจะเลิกอีกคนหนึ่งไม่อยากจะเลิก
เหมือนพุ่มมันอยู่ข้างล่างรากอยู่ข้างล่าง
อ่ะปันบ๊ายบาย
มันเป็น
ทุกคนบ๊ายบาย
แนวเขาเปล่า
อ่ะคำคมสุดท้าย
อุ้ย
คำคมสุดท้ายฝากหน่อย
คำคมสุดท้ายฟังหน่อย
สำหรับความรัก
มีดกรรไกร
มีด
เดินมาแบบน่าจริงจังอะ
มีดอิโต้
อ่ะ
น่าจริงจังอะ
ปันคำคมสุดท้าย
คัตเตอร์ค่ะ
เออ
ปัน คำคมสุดท้ายเอาคมกับพวกนั้น
เฮ้ยคมกว่าพวกนั้น
แก้วแตก
เออพี่จ๋าคมกว่าอีกอะตัวทำไงดีอะ
เอาคมกว่าเอาคมกว่า อะไร
คำคมสุดท้ายเหรอ อะไรอะ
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 เรารักเธอนะ
อือหือคมมาก
บ๊ายบาย
โอ๊ยโอ๊ย